กับสวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับ เข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับผม แม่ เป็นจังได๋แม่มื้อนี้
พริกหวะ
นี่ครับ พาพี่น้องเข้าสวนพริกครับผม
โอ้
เป็นจังได๋ <laughs> แม่
พริกมันหน่วยดก
นี่เลยครับ พันธุ์ไอ้จินดาเด้อพี่น้อง กับซุปเปอร์ฮอตครับผม ผมก็บ่ฮู้ดอกจักว่าไอ้ตัวใดเป็นไอ้จินดา ตัวใดเป็นซุปเปอร์ฮอตครับผม แต่ว่าที่ลงนี่ก็มีอยู่สองสายพันธุ์นี่เลยครับ ถามว่า
เต็มกะต่านี่
ดกบ่ มันก็ดกอยู่เนาะแม่
นั่นหน่วยเก็บหล่นถิ่ม
เฮ้ย
เห็นไหม
จักแล้ว แม่นละมั้ง
หล่นเลย
หล่นเลยนี่ อ่ะ นี่ครับ ก็ได้คนงานมาอยู่สี่คนกับผมด้วยครับ มีแม่ แล้วก็ผม แล้วก็น้องสาว แล้วก็พ่อผม พ่อเก็บอยู่ฝั่งพุ้นครับผม มื้อนี้นี่ภาพเปิดครับผม พายุเข้านี่อยู่สองมื้อครับผม <laughs> ตกแบบ โอ้ย ตกสองมื้อเลยเด้อพี่น้อง ข้าวนี่ก็ล้มระเนระนาดครับผม พริกนี่ก็ล้มครับผม ผมต้องมายกพริกเด้ครับ สำหรับพริกของผมนี่ก็เป็นการเฮ็ดเป็นครั้งแรกเลยครับนี่ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยครับ หน่วยพริกของเฮาครับผม ผมก็สิเก็บเป็นพริกแดงเลยครับ นี่ ตัวนี้เป็นตะกร้าของแม่เลยครับ แม่ไปส่งนี่แม่ค้าสั่งมาแม่เนาะ
แม่น
แม่ไปส่งนี่ ส่ง สมมุติว่าส่งมื้อนี้เลยครับ มื้ออื่นนี่เพิ่นโทรมาสั่งเลยยามเช้าเนาะแม่ ขายดิบขายดีครับผม เพิ่นขายได้ผมก็ขายได้ครับผม <laughs> บอกกิโลดีบ่ หาแม่ <laughs> มาแบบราคานี่สูงเด้อน้อง พริกผมนี่ สูงได้ แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อนะครับ เพราะว่ามันสดแฮงเด้อพี่น้อง ต้องมาเก็บแต่เช้าครับผม เพราะว่าต้องไปส่งแม่ค้าครับผม เพราะว่าเก็บสวยนี่บ่ได้เด้อพี่น้อง เบิ่งแดดว่ะ สู้แดดบ่ไหว บ่ได้ครับผม ต้องมาเก็บแต่เช้าเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็หน่วยก็กำลังเริ่มติดมาเรื่อยๆเลยครับ นี่ เห็นบ่ครับ หน่วยก็ถือว่าใช้ได้เรื่อยๆ นี่ครับ ผมก็สิเฮ็ดเป็นพริกแดงนี่ครับ ถ้าว่าให้คนนำบ้านเพิ่นสั่งพริกเขียวก็เก็บให้เพิ่นเลยครับ เขาสั่งไปใดผมก็เก็บแบบนั้นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็หาตลาดได้เลยครับ ส่งตลาดจอมพระครับผม ตอนแรกก็ว่าแม่นสิขายบ่ได้เนาะแม่ นี่ เพราะว่าขายตามบ้านนี่ขายยากครับผม <laughs> เฮ็ดถุงละ 20 เด้อพี่น้อง ขีดละ 10 บาทนี่ ถุง 20 นี่ก็ขายแบบ ถามว่าขายได้บ่ มันก็ขายได้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันขายบ่ได้ทุกมื้อนะครับ เพราะว่า 20 บาทนี่ ซ้ำเขาสิกินหมดมันก็หลายครับผม หลายเด้อพี่น้อง ฮะ ถามว่ามีโรคมีหยังบ่ มันก็มีเด้อพี่น้อง เป็นเชื้อราเลยครับช่วงนี้ เขาเอิ้นว่าราหนวดแมวนะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นี่ครับ เป็นนี่ครับเป็นไวขนาดครับผมเนี่ย ผมก็บ่ค่อยฮู้ดอกครับสำหรับเรื่องพริกครับผม แต่ว่ามันเป็นแล้วที่ผมเห็นผมก็ดึงออกเลยพี่น้องนี่แหละครับ มันก็หน่วยเลยพี่น้อง หน่วยแบบสุดๆเลยแหละสำหรับบักพริกผมนี่ พอใจครับผม <laughs> กับการเก็บผลผลิตครับผม นี่ครับเบิ่งหน่วย
หมดไปทางคุณ
อะ
ไปทางคุณไปไปเก็บมา
นี่ครับ คาดว่าน่าจะแล้วก่อน8-9 โมงมั้งนี่มัน <laughs> ตอนนี้ยังว่าทันได้รวมกันได้พี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งตอนรวมกันน่ะเพราะว่า พอเก็บอยู่ฝั่งพุ่นเลยครับวนอยู่ในหม่องเก่าๆต้องใส่ดกแห้งฝั่งพุ่นครับตัวนี้ก็เป็นพริกของเฮาด้วยครับเก็บแล้วก็2ตะกร้าครับผม เต็มตะกร้านี่จักโลนะวัน
10 โล
ประมาณ10 โลด้วยพี่น้อง2ตะกร้านี่ก็อยู่ประมาณจัก13-14 โลเลยเนาะน่าจะได้เนาะ
มันบ่พูด
<laughs> แต่ว่าได้หลายนะ ออเดอร์นี่ บ่พอกันดอกคิดว่า3 มื้อเก็บแม่นบ่ ของผมนี่3 มื้อเก็บเลยพี่น้องพริกกะไส้นี่เลยครับมีอ่อนเนเขียวเนด้วยครับ
อย่าตัดห่มดู
เพิ่นหยังนะเอิ้นพริกสดแม่นบ่เฮาสิเก็บแต่แบบแดงเลยก็บ่ได้เนาะวัน เพราะว่าเฮาเก็บขายส่งแม่ค้าได้พี่น้องปล่อยมันไปแดงอยู่เขาแม่นบ่
มันก็หลายมือไงบางคนเขา
ว่ามันแม่น บางคนเขาบ่ได้มักแบบไปแดงเป็ดอ่ะให้มีเขียวเน แล้วก็ให้มีแดงเนเลยครับปะปนกันไป อ่ะฝากพี่น้องติดตามด้วยครับสำหรับ สวนพริกของเฮามันก็น่าจะเริ่มหลายไปหนาเด้อพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบเลยครับไปกลับบ้านหิวข้าว